รถแม่บ้านเรือธงแห่งค่าย Honda ที่ราคาเฉียดแสนแต่หาดูรีวิวยาก Honda Super Cub c125 จะคุ้มค่าคุ้มราคาไหมมันแพงเพราะอะไรซื้อหรือไม่ซื้อดูคลิปนี้จบรู้เรื่องครับ สวัสดีครับ พบกับ Palmy Nor ช่วงหามาเล่า วันนี้ปาล์มจะพาไปทำความรู้จักกับรถแม่บ้านเรือธงแห่งค่าย Honda ที่ราคาเฉียดแสน แต่หาดูรีวิวยาก นั่นก็คือ Honda Super Cub c125 จะคุ้มค่าคุ้มราคาไหมมันแพงเพราะอะไรซื้อหรือไม่ซื้อดูคลิปนี้จบรู้เรื่องครับ ก่อนจะไปดูข้อมูลตัวรถ เราจะพาย้อนไปดูประวัติของเจ้า c125 กันก่อนนะครับ เจ้า c125 มีประวัติความเป็นมาที่ยาวนาน และถือเป็นต้นกำเนิดของบริษัท Honda และต้นกำเนิดของมอเตอร์ไซค์รุ่นอื่นๆ ตามมาอีกด้วย ย้อนไปหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 ที่ประเทศญี่ปุ่นได้รับผลกระทบโดยตรง จนทำให้เศรษฐกิจตกต่ำผู้คนตกงาน และหนึ่งในนั้นที่ได้รับผลกระทบด้วยก็คือลุงโซอิจิโร่ฮอนดะผู้ก่อตั้งบริษัท Honda Motor นั่นเอง จากที่ลุงฮอนดะตกงานและมีเพียงภรรยาที่ออกไปหาเลี้ยงครอบครัว โดยการปั่นจักรยานไปทำงานไกลๆทุกวัน ลุงฮอนดะก็อยากจะช่วยแบ่งเบาภาระภรรยา ด้วยความที่เป็นนักประดิษฐ์คิดค้น ลุงแกก็เลยลองเอาเครื่องปั่นไฟวิทยุสมัยนั้นที่เหลือจากการใช้สงคราม มาต่อพ่วงกับจักรยานให้ภรรยาได้ใช้ พอภรรยาลุงฮอนดะนำออกไปใช้ จึงเป็นที่ฮือฮาเป็นอย่างมาก คนในชุมชนเห็นก็อยากได้ เลยมาจ้างลุงฮอนดะทำและไปเตะตานักธุรกิจหนุ่มที่ชื่อทาเคโอะฟูจิสวะ จึงเข้ามาทาบทามลุง เพื่อจับมือร่วมหุ้นกัน ก่อตั้งบริษัทขึ้นมา ชื่อว่าบริษัท Honda Motor แต่การขายรถจักรยานติดมอเตอร์ช่วงนั้นก็ไม่ได้ดีตามคาด ลุงทั้งสองจึงคิดว่าควรไปตีตลาดที่ฝั่งยุโรปดีกว่า โดยการทำรถออกไปแข่งให้ต่างชาติได้เห็นจะได้เป็นที่รู้จักครั้งนี้เป็นไปตามคาด หลังจากที่แข่งแล้วได้รับรางวัลมากมาย จึงเป็นที่รู้จักในวงการมอเตอร์มากขึ้น ลุงฟูจิสวะจึงได้เสนอให้ลุงฮอนดะทำมอเตอร์ไซค์รูปลักษณ์ใหม่ที่ยังไม่มีใครทำขายมาก่อน แต่ลุงฮอนดะเห็นว่าเราควรทำรถที่มีความเร็วสูง performance ดีออกมาสู่ตลาดดีกว่า เมื่อ 2 คนความเห็นไม่ตรงกัน โปรเจกต์นี้จึงถูกยกเลิกไป จนกระทั่งลุงทั้งสองอยากไปขยายตลาดที่อเมริกา และอยากมีรถไว้ใช้ในโรงงานตัวเอง ลุงฮอนดะจึงวางแผนวาดสเก็ตแบบรถขึ้นมาในปี 1958 โดยตั้งชื่อรุ่นนี้ว่า Honda Super Cub C100 พอลุงฟูจิซาวะเห็นเจ้า C100 เข้าก็ถึงกับว้าว แล้วก็ได้เสนอกับลุงฮอนดะว่าเราทำขายกันดีกว่า แต่ด้วยภาพลักษณ์คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์สมัยนั้นเป็นพวกแก๊งสเตอร์ เป็นพวกขี่ฮาร์เลย์ทาง Honda จึงตั้งนิยาม คนขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นมาใหม่ว่าคนขี่ Honda มีแต่คนน่ารัก ซึ่งตัวรถเนี่ยสามารถขี่ในชีวิตประจำวันได้จริง ขี่ไปรับลูก ขี่ไปซื้อกับข้าว ขี่ไปทำงาน และใช้ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชาย จึงทำให้ยอดขายเนี่ยถึงล้านคันในเวลาอันรวดเร็ว Honda Super Cub c125 จะมีทั้งหมด 2 เจนนะครับ เจนแรกผลิตเมื่อปี 2018 นะครับ เจนที่ 2 ผลิตเมื่อ 2021 นะครับ และปรับปรุงอีกครั้งเมื่อปี 2023 รายละเอียดที่แตกต่างกันเนี่ยก็คือเจนที่ 1 กับเจนที่ 2 เนี่ยราคาจะต่างกันอยู่ 600 บาทนะครับ เจนที่ 1 วางขายในราคา 89,000 บาทนะครับ เจนที่ 2 จะวางขายในราคา 89,600 บาทนะครับ ส่วนต่างของ 600 บาทตรงนี้สิ่งที่เพิ่มมาในเจนที่ 2 ก็จะมีเบาะหลังพร้อมตะแกรงหลังนะครับ แล้วก็ที่พักเท้าหลังนะครับที่เพิ่มเข้ามาในเจนที่ 2 แล้วเครื่องเนี่ยเป็นตัวที่ปรับปรุงใหม่มีกรองน้ำมันเครื่องมาให้ด้วยนะครับผม แล้วก็กุญแจเจนที่ 1 กับเจนที่ 2 ก็จะต่างกัน เจนที่ 1 เนี่ยกุญแจจะมีทั้งหมด 3 ปุ่มนะครับ เจนที่ 2 ปรับปรุงใหม่กุญแจมีทั้งหมด 2 ปุ่มด้วยกันนะครับ และสีที่วางจำหน่ายเนี่ยก็จะแตกต่างกัน เจนที่ 1 ปี 2018 เนี่ยจะวางขายด้วยกัน 4 สี ก็คือน้ำเงิน เทา แดง และดำนะครับ ส่วนของเจนที่ 2 เนี่ยปี 2021 เนี่ย จะวางขายด้วยกัน 3 สีก็คือน้ำเงิน สีเทา และสีดำด้านนะครับ สีดำด้านก็จะเป็นเพิ่มเติมขึ้นมาจากเจนที่ 1 ที่ไม่มีวางจำหน่ายนะครับ และมาปรับปรุงอีกครั้งเนี่ยเจนที่ 2 ปี 2023 นะครับ จะมีสีที่วางจำหน่ายก็คือสีแดง สีเทา และสีดำด้านนะครับ เท่ากับว่าเจนที่ 2 ปี 2021 กับเจนที่ 2 ปี 2023 สีที่ต่างกันก็คือสีน้ำเงินกับสีแดงนะครับ ที่ปี 2021 เนี่ยมีสีน้ำเงิน แต่ปี 2023 ไม่มีสีน้ำเงิน แต่จะมีสีแดงเพิ่มเข้ามานะครับผม ส่วนต่าง 600 บาทเนี่ยผมคิดว่าคุ้มมากๆเลยกับเทคโนโลยีหลายๆ อย่างที่เพิ่มเข้ามานะครับ เราจะมาแกะกล่อง box set กันก่อนนะครับ กล่องนี้จะใส่กุญแจรีโมทมาให้นะครับ เมื่อเราซื้อ Honda Super Cub c125 ปี 2023 นะครับ ภายในกล่องมีอะไรไปชมกันครับ ชั้นแรกนะครับ จะเป็น magnet 3 ตัวนะครับ ด้านหลังก็จะเป็น แม่เหล็กนะครับ 3 ตัวแบบนี้นะครับ ชั้นที่ 2 นะครับ จะเป็นดอกกุญแจพร้อมกับบาร์โค้ดที่ใช้ปั๊มกุญแจดอกใหม่นะครับ ห้ามทำหายนะครับ ตัวบาร์โค้ดลักษณะกุญแจก็จะเป็นรูปลักษณะนี้ เจนใหม่เนี่ยเจนที่2เนี่ยปุ่มกดจะมีเพียง 2 ปุ่มนะครับ จะต่างกับเจนแรก เจนแรกจะมี 3 ปุ่มนะครับ และช่องสุดท้ายเป็นซองใส่การ์ด warranty นะครับ ใน box set เนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับผม Honda c125 ยังคงเก็บเอกลักษณ์ความเป็น Super Cub Original ไว้อย่างครบถ้วนนะครับ ซึ่งถ้ามองจากด้านหน้าถึงด้านท้ายจะมีลักษณะเป็น S shape เครื่องเดียวกันกับเวฟ125 แต่ปรับจูนแตกต่างกันนะครับ เกียร์วน 4 จังหวะ สตาร์ทได้ทุกเกียร์นะครับ ถึงแม้เราจะอยู่ในเกียร์ 1 2 3 4 เนี่ย สตาร์ทแล้วบิดออกไปได้เลยนะครับ ไม่ต้องรอหาเกียร์ว่างก่อนถึงจะสตาร์ทได้นะครับ ยางทั้งหน้าและหลังเป็นยาง tubeless รัดเข้ากับแม็กเอ็นไกเป็น Made in Thailand นะครับ ปั๊มเบรกใช้ของนิชชินนะครับ ปั๊มเบรกหน้าเนี่ยใช้ของนิชชิน ส่วนเบรกหลังจะเป็นระบบดรัมเบรกนะครับ ระบบสตาร์ทเป็นสตาร์ทมือ ด้านข้างตัวเครื่องจะไม่มีคันสตาร์ทเท้ามาให้นะครับ ฝาครอบแตรด้านหน้าจะมีโลโก้ C125 และตัวแฮนด์จะเป็นพลาสติกแต่จับความรู้สึกเหมือนยางเหนียวๆนะครับ กระจกมองข้างออกแบบมาให้กลมมน ด้านหลังฝาครอบกระจกเนี่ยจะเป็นโครเมียมสีเงินนะครับ หน้าปัดเป็นระบบอนาล็อกกับดิจิตอลนะครับ มีปุ่มตั้งค่าหน้าปัดอยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็ระบบสตาร์ทเนี่ยจะเป็นระบบบิดสตาร์ทไฟฟ้านะครับ เราไม่ต้องเอากุญแจออกมานะครับ เพราะกุญแจเราเป็นกุญแจ keyless go นะครับเป็นกุญแจรีโมทนะครับ ระบบไฟสัญญาณเป็น LED ทั้งคัน สวยและปลอดภัยนะครับ แม้ยามค่ำคืนสว่างชัดเจนนะครับ ตัวเปิดเบาะเวลาเติมน้ำมันเนี่ยเป็นตัวเปิดเบาะไฟฟ้านะครับ ปุ่มจะอยู่ด้านล่างซ้าย พอเปิดมาเนี่ยเราจะเจอปุ่มกดอีกปุ่มหนึ่งนะครับ พอกดเข้าไปเนี่ยจะเป็นสามารถเปิดกล่องเก็บสัมภาระด้านข้างได้เล็กน้อยนะครับ เปิดได้ด้านเดียวนะครับ ด้านขวาด้านซ้ายเราจะเปิดไม่ได้นะครับ ระบบเปิดก็จะเป็นระบบ soft close นะครับ ก็คือจะค่อยๆเปิดออกมานะครับ จะค่อยๆเปิด จะไม่พรวดออกมาทีเดียวเลยนะครับ แล้วก็ถัดมาด้านหน้า ถัดจากรู ที่เติมน้ำมันนะครับ ช่องเติมน้ำมันเนี่ย ด้านหน้าเนี่ยก็จะมีรูห้อยหมวกกันน็อกมาให้อีก 2 จุดนะครับ เบาะและตะแกรงด้านท้ายจะเพิ่มมาจากรุ่นแรกนะครับ ตัวนี้เราไม่ต้องไปใส่เพิ่มนะครับ มีมาให้จากโรงงานเลยพร้อมที่พักเท้าหลังนะครับ ความจุถังน้ำมันเนี่ยจะอยู่ที่ 3.7 ลิตร เติมน้ำมันเต็มถังผมลองใช้วิ่งในเมืองได้ประมาณ 150 โลนะครับ บิดหมดปอกได้ประมาณ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ถ้านั่งการขับขี่เนี่ยออกแบบให้เราชูตัวสูงขึ้น แล้วก็แฮนด์จะต่ำลงนะครับออกแบบให้แฮนด์ต่ำ เวลาเราขับเนี่ยทัศนวิสัยดีเยี่ยมมากเลยนะครับ ซอกแซกคล่องตัวขับขี่ในเมืองนี่สะดวกสบายมากครับผม เสียงท่อเนี่ยจะออกแบบให้เหมือนรถคลาสสิกสมัยก่อนนะครับ อิงเสียงรถคลาสสิกสมัยก่อนเลยนะครับ ลองไปฟังเสียงท่อและเสียงแตรกันนะครับ จากที่ผมลองใช้งานจริงมานะครับจะมีจุดสังเกตอยู่ประมาณ5ข้อนะครับข้อแรกเนี่ยกระจกมองหลังเนี่ยทั้งสองข้างเนี่ยออกแบบมาให้ลักษณะกลมมนทำให้ทัศนวิสัยหรือการมองด้านหลังเนี่ยจะแคบไปนิดนึงนะครับแต่ว่าสำหรับคนที่ชินอยู่แล้วเนี่ยเพราะเคยใช้รถบางรุ่นที่กระจกมองหลังเนี่ยเป็นลักษณะกลมมนเหมือนกันก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับส่วนที่2ที่เป็นจุดสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือช่องเก็บสัมภาระตะกร้านี่ไม่มีเลยนะครับช่องเก็บสัมภาระนี่จะมีด้านข้างช่องหนึ่งแต่ว่าก็ใส่ของได้น้อยมากนะครับแต่ก็จะแก้ไขด้วยการมีอุปกรณ์ซื้อมาใส่ติดตั้งเพิ่มได้นะครับตรงนี้ก็จะมีพวกตะกร้าจะมีกล่องใส่กระเป๋าด้านหน้านะครับผมก็สามารถซื้อมาติดได้อุปกรณ์ตกแต่งเยอะมากครับผมข้อที่3นะครับที่ เพื่อนๆ concern กันมาเยอะมากเลยนะครับก็คือเรื่องที่เวลาเข้าไป maintenance บำรุงรักษานะครับบางเพื่อนบางท่านเนี่ยอยู่ต่างจังหวัดที่ไม่มีศูนย์บริการเนี่ยก็จะต้องใช้เวลาเดินทางไปจังหวัดใกล้เคียงก็ค่อนข้างจะนานพอสมควรแต่ก็ถ้าใจรักก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับข้อที่4นะครับ เรื่องความเร็วครับข้อที่4เรื่องความเร็วก็อย่างที่บอกไปก็คือเครื่องจะเป็นเครื่องตัวเดียวกับเวฟ125นะครับถึงแม้เป็น125 cc แต่ปรับจูนมาให้ขับเนิบๆกินลมชมวิวสวยๆหล่อๆนะครับผมก็จะได้ประมาณแค่100กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับบิดสุดเนี่ยได้100กิโลเมตรซึ่งบางคนก็คิดว่ามันยังแรงไม่พอนะครับแต่ สำหรับบางท่านก็คิดว่าเพียงพอแล้วนะครับผม แล้วก็ ข้อที่5ที่เป็นประเด็นกันเลยก็คือ เรื่องราคา 89,600 บาทเนี่ยบางท่านก็คิดว่าเอ๊ะมันสูงไปหรือเปล่าแต่สำหรับถ้าเราเทียบกับของที่เพิ่มเข้ามานะครับผมไม่ว่าจะเป็นไฟ LED ทั้งคัน กุญแจรีโมทนะครับระบบเบรกระบบยางล้อแม็กเป็นวัสดุพรีเมียมทั้งคันเนี่ยนะครับก็ต้องลองชั่งใจดูว่าราคาที่เพิ่มมาจากรถปกติเนี่ย 2-3 หมื่นเนี่ย มันคุ้มไหมตรงนี้นะครับผม มาถึงหัวข้อความคุ้มค่าคุ้มราคาไหมนะครับกับราคา 89,600 บาทเท่ากับว่า 90,000 บาททอน400นะครับผมคุ้มค่าคุ้มราคาไหมเราก็ต้องถามตัวเองก่อนว่ารถคันนี้ที่จะออกมาเนี่ยเราจะเอาไปใช้อะไรถ้าสมมุติใช้รับลูกส่งลูกซื้อกับข้าวเวฟ125หรือ Super Cub 110อาจจะเป็นคำตอบของคุณแต่ถ้ามองถึงเทคโนโลยีที่เข้ามากับส่วนต่างนี้ไม่ว่าจะเป็นรีโมทกุญแจรีโมทนะครับระบบเบรก Nissin ล้อแม็กเอ็นไคนะครับผมเทคโนโลยีต่างๆที่เพิ่มเข้ามารอบคันกับวัสดุพรีเมียมที่เพิ่มรอบคันนะครับและรถที่มีประวัติอันยาวนานเนี้ยมันคุ้มกับเราไหมนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยไม่ได้อยากจะเป็นผู้ที่อ่านประวัติศาสตร์อย่างเดียวนะครับอยากร่วมเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์นั้นด้วยนะครับถ้าคุณคิดว่าคุณอยากเป็นหนึ่งในประวัติศาสตร์นั้นก็เลือกเลยครับ Honda Super Cub c125 สำหรับใครที่อยากเป็นเจ้าของ Honda Super Cub c125 ในราคา 89,600 บาทเนี่ยแล้วคิดว่ามันสูงไปทาง Cub House ได้จัดแคมเปญดีๆมากมายนะครับตอนนี้เรียกได้ว่าน่าจับจองมากนะครับตอนนี้ดอกเบี้ยในตารางผ่อนนะครับอยู่ที่ 0.59% เรียกได้ว่าถ้าผ่อนจบมาเนี่ยราคาสุทธิเนี่ยไล่เลี่ยกับเว็บ 125i ตัวท็อปเลยนะครับผมแล้วก็การผ่อนเนี่ยง่ายมากเลยนะครับใช้บัตรประชาชนใบเดียวนะครับรออนุมัติเพียงแค่1ชั่วโมงนะครับและก็นอกจากดอกเบี้ยถูกแล้วนะครับก็ยังมีแถมประกันรถหายค่าจดทะเบียนพรบนะครับผมและก็ box set ที่รีวิวไปเมื่อข้างต้นคลิปแล้วนะครับในบางสาขาก็ยังมีแถมเสื้อและหมวกกันน็อกเพิ่มเติมเข้ามาด้วยนะครับส่วนสถานที่จัดจำหน่าย Honda Super Cub c125 เนี่ยจะจัดจำหน่ายเฉพาะใน Honda Cub House เท่านั้นนะครับในกรุงเทพเนี่ยจะมี2สาขาก็คือเอกมัยกับศรีนครินทร์ส่วนชลบุรีก็จะมี2สาขาเหมือนกันก็จะมีตรงบางแสนและก็พัทยานะครับแล้วก็ในจังหวัดอื่นๆก็กระจายไปทั่วประเทศอีก10กว่าสาขานะครับใครใกล้สาขาไหนก็ไปที่สาขานั้นแต่ว่าถ้าจังหวัดใครไม่มี Honda Super Cub ก็สามารถไปในจังหวัดใกล้เคียงได้นะครับมีบริการจัดส่งถึงหน้าบ้านเลยนะครับไม่ต้องกังวลนะครับผมทาง Cub House ใจดีครับลองเข้าไปพูดคุยหรือถ้าใครอยากจะชม ตัวรถก่อนทาง Cub House เนี่ยก็จะมีบูธกาแฟเป็นร้านกาแฟนะครับสามารถเราไปนั่งกินเหมือนคาเฟ่ทั่วไปเดินชมรถ เดินดูหาข้อมูลก่อนตัดสินใจได้นะครับเหมือนเราไปเที่ยวคาเฟ่แล้วก็ได้ดูรถไปด้วยในตัวนะครับผมเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับ Honda C125 กันบ้างก็มาแชร์กันใต้คลิปนะครับแล้วก็ฝาก ติดตาม กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างกับเจ้า C125 มาแชร์กันได้นะครับสำหรับคลิปหน้าปาล์มจะพาไปดูอะไรจะรีวิวอะไรฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลดีๆในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ เบาะหลังที่เพิ่มเติมมาให้ใน Gen 2 นี้นะครับ ก็จะมีทั้งเบาะฟองน้ำที่หุ้มหนัง และตัวตะแกรง ที่เป็นสีเดียวกับตัวรถ ติดตั้งมาจากโรงงานนะครับสำหรับใครที่ อยากจะเอาออกไม่ได้ใช้นะครับ ก็สามารถใช้ประแจเบอร์ 10 ขันออกได้เพียง 4 ตัวนะครับ อันนี้ผมถอด ประแจออก ถอดน็อตออกให้แล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะลองยกออกให้ดูนะครับ ตัวน็อตจะมี 4 ตัวตรงนี้นะครับ แล้วก็พอออกมาเนี่ยข้างหลังเนี่ยก็จะมีตะแกรงที่ติดตั้งมาจากโรงงานให้เลยนะครับ แล้วก็สามารถวางของ ผมทดสอบการนั่งการวางของมาแล้วเนี่ยแน่นหนามากครับแน่นหนามาก ซึ่งจะยึดกับตัวที่เป็น กันโคลนข้างหลังนี่ กันโคลนตัวเนี้ยทำมาจากเหล็กนะครับ เหล็กแข็งมากนะครับ ไม่ใช่พลาสติกนะครับ หรือใครสายคลาสสิกนะครับ อยากจะให้เป็นโค้งมน ให้เป็นตัวเห็นเป็นตัว S shape นะครับ เป็นโค้งไปถึงล้อหน้าเนี่ยนะครับ ก็สามารถถอดตัวนี้ออกได้เช่นกัน โดยการขันน็อต2ตัว ฝั่งละ2ตัวนี้นะครับ ออกไปก็จะเห็นเป็น S shape นะครับ